สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์คนราศีตุลภาคพิเศษอีกแล้วนะคะ มีคนถามมาว่าเมื่อไหร่คนราศีตุลจะพ้นวิกฤตการณ์หรือออกจากเขาวงกตนี้ได้สักทีค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะได้ไปดูรายละเอียดนะคะ จิราขอฝากท่านผู้ชมนะคะ ช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ด้วยนะคะ จิราก็จะมีกำลังใจมากๆเลยค่ะ ที่จะทำคลิปดีๆ เห็นอะไรก็จะ มาบอกท่านผู้ชมให้รู้ว่ากรอบเวลา หรือรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น รู้ว่าเมื่อไหร่สิ่งที่เรารอคอยจะมาถึงนะคะ เอาละค่ะ คนราศีตุลนะคะ ช่วงนี้นะคะ โดนบาปเคราะห์ กระหน่ำนะคะ ไม่ว่าซ้ายขวาหน้าหลังค่ะ ในภพพันธุมีดาวเสาร์ ภพปัตตนิหรือภพคู่ครองมีดาวมฤตยู ตอนนี้นะคะณเดือนนี้ก็มีดาวอังคารค่ะ อยู่ที่ภพกัมมะ มีสารพัดเรื่องเลยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าที่บ้าน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะ คู่ครองหุ้นส่วน เพศตรงกันข้ามนะคะ แล้วก็เรื่องการงาน แต่นะคะ จิราขอพูดตรงจุดนี้ก็คือว่าดาวบาปเคราะห์เหล่านี้นะคะ เป็นบาปเคราะห์ที่ใหญ่ๆนะคะ ยกเว้นดาวอังคาร ซึ่งดาวอังคารนะสัก1เดือน2เดือนเขาก็โคจรออกแล้ว แต่ดาวพระเสาร์ดาวมฤตยูและดาวราหูนี้นะคะเขาใช้เวลาเป็น ยาวนาน ก่อนอื่นจิราขอพูดถึงดาวราหูก่อนนะคะ เขาจะโคจรออกตรงจุดนี้คือจากภพมรณะมาเล็งลักคนราศีตุลนะคะ เมื่อประมาณต้น ปีของปี65ค่ะ มาเล็งลักก็หมายความว่ายังไง คนราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ครอง ถ้าคนมีคู่อยู่แล้ว มีเกณฑ์เลิกคนเก่า เพราะดาวนี้เข้ามา คนที่มีก็รู้สึกเบื่อหน่าย อยากจะมีใหม่ แต่ถ้าคนไม่มีนะคะ อย่างน้อยก็เริ่มมีความรักมีคนเข้ามาในชีวิตแล้วล่ะค่ะ อีกดาวดวงหนึ่งนะคะ ก็คือดาวมฤตยู ทุกวันนี้นะคะ 6 ปีมาแล้วที่ดาวมฤตยูอยู่ที่ภพคู่ครอง คนราศีตุลนะคะ มีความกุ้มอกกลุ้มใจเกี่ยวกับเพศตรงกันข้ามคู่ครอง หรือหุ้นส่วนของตัวเองมีปัญหาสารพัดตลอดเวลา ที่ผ่านมา 6 ปี แต่ดาวดวงนี้นะคะจะออกก็ประมาณ เดือนกรกฎาคมปี65นะคะเขาจะสลับเรือนกัน ดาวทุกดวงนะคะจะเดินทวนเข็มนาฬิกามีดาวพระเกตกับดาวราหูค่ะที่เดินตามเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นดาวพระราหูเมื่อประมาณต้นปี65เขาจะเข้าไปอยู่ในภพผู้ครองส่วนดาวมฤตยูที่อยู่ในภพผู้ครองก็จะเข้ามาในภพมรณะของคนราศีตุลนะคะ เห็นไหมคะก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่จิราพยากรณ์ไปแล้วอีกดาวดวงหนึ่งที่ทุกวันนี้ทำให้คนราศีตุลทุกอกทุกใจมากไม่ว่าเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านมีการเจ็บไข้ได้ป่วยภายในบ้านรู้สึกมีแต่เรื่องปัญหามากมายก่ายกองสุมอยู่ในนั้นนะคะหรือปัญหาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และยวดยานพาหนะถึงได้มาก็จริงแต่มันก็ยังไม่วายจะมีปัญหานู่นปัญหานี้เข้ามาเรื่อยๆนะคะดาวพระเสาร์ก็จะออกค่ะ ก็ประมาณต้นปี66นะคะก็แสดงว่านะคะ ปีปลายปี65ไปจนถึงปี66คนราศีตุลเริ่มมี อะไรดีๆขึ้นนะคะแต่จิลากล้าฟันธงได้เลยว่าเมื่อช่วงที่ดาวราหูมาเล็งลักก็คือประมาณปี65ไปจนถึงปี66คนราศีตุลมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ครองถ้าใครยังไม่มีคู่มีเกณฑ์จะได้แต่งงานค่ะ เพราะมีอีกดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพระพฤหัสนะคะโคจรมาเล็งลักช่วงประมาณปี66ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ทุกให้มีสติใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคิดแก้ปัญหาไปนะคะเราไม่สามารถเกิดเองได้แต่เราสามารถที่จะเลือกทางเดินของเราไปในทางที่ดีนะคะถึงแม้ทุกวันนี้มันจะมีปัญหามากมายแต่ถ้าเราค่อยๆนะคะมีสติค่อยๆแก้ไขไปนะคะทุกอย่างมันต้องมีทางออกของมันนะคะจีราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคนราศีตุลจะต้องมีสติใจเย็นๆและเอาคำพยากรณ์ของจีรานะคะไปปรับใช้กับตัวเองให้มากที่สุดเลยค่ะจีราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคนราศีตุลจะชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จีราจะทำออกมานะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ